ไปค่ะ <laughs> ดูเขาทำนะคะ ก็แวนเขากดก่อนนั่นเองนะถ้าแพ้เกมนี้ก็โทษตัวเองนะ Hi ค่ะ สวัสดีนะคะ ก็สำหรับ carry ในเกมนี้จะเป็นแวนนั่นเองนะคุณเอา carry มา support ก็ถ้าแพ้ให้รู้ไว้ว่าเป็นเพราะเทวานะหรือใดๆนั่นเองนะ ไปค่ะ ขอให้พวกเรา victory ก็แล้วกันค่ะ สวัสดีปีใหม่ทุกคนทุกท่านเลยนะคะ KITTYMUCH ค่ะ จาก myfamy08 นะคะ Channel อยู่บน YouTube นั่นเองนะ ฝากผลงานค่ะ Resume on My TV มากกว่า 1,100 วิดีโอไปแล้วนะ สำหรับท่านไหนที่อยากกด Subscribe ขอให้พิจารณาด้วยนะคะ ต้อนรับคนจิตใจดีมีเมตตาดีทุกประการนั่นเองค่ะ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ myfamy08 นะคะ อยู่กับหนูจ๋าได้ไหมคะ แต่หนูจ๋าเลือกเป็น Middle Lane นั่นเองนะคะ My Main ก็คือ My Nataya ค่ะ ตัวไอชาก็เป็นตัวที่หนูจ๋าเล่นอยู่นะ <laughs> สำหรับคิกซี่หนูจ๋าใช้ชุดดำนั่นเองนะคะ ก็ค่อนข้างห่วง skin นั่นเอง สำหรับนาตายาก็ใช้ร่างไฟนะคะ ก็เป็น skin โปรด skin เทพของตัวเองนะเกมนี้เดี๋ยวเราต้องมาขอให้ป่าของเรานะคะ การเงินนำเขานั่นเองนะ ถึงจะพอสู้ได้เอ้ย ป่าดูเหมือนว่ามีตัวมายุ่งนะคะ ไวโอเลตค่ะทุกคน อ้าวลุยนะคะ เอาเราต้องได้ first blood เอาไหมคะ เอ้ย เพื่อนเขาหนีไปได้ sorry ด้วยนะ เดี๋ยวหนูจะเอาให้นะคะ เอ๊ะได้ มอตอเข้ามาหาไอแล้ว เอ้ย ช่วยหน่อยหน่อยนะ ขอบคุณมากค่ะ skill ไม่ถึงนะเมื่อกี้ ขอบคุณลิงด้วยนะคะ ขอให้เพื่อนๆนะ สู้ๆค่ะ เพื่อ victory ในเกมนี้นะ อยากได้ดาวกันทุกคนนะคะ Hi my friend around the world ค่ะ KITTYMUCH นะคะ Streamer to Game Roblox and ROV ค่ะ This game ROV นะคะ 5 vs 5 Rank Match ค่ะ นี่ <laughs> To carry in game นะคะ but nice one for support นะคะ ดูเหมือนว่าอยากจะกด mage ของเขานะ ลิงเข้ามาช่วยเลนกลางเรียบร้อยนะคะ ขอบพระคุณมากเลย ไป offlane ของเราโดนอยู่นะคะ หนูจ๋าจะรัก offlane มากๆเลยนะ เกมนี้ซาต้านะคะ เป็น offlane นั่นเองค่ะ ขอบพระคุณมากนะ สวัสดี สวัสดีค่ะ เปิดไมค์คุยได้นะคะ ไม่มีปัญหานะ เอาหนูเปิดบัตรให้ทุกท่านแล้ว ต่อได้เลยปะคะ ต่อเลยค่ะ ทุกคน ต่อเลย สวยค่ะ ได้ไหม ได้ไหม อย่ายุ่งกับ offlane นะคะ ไปค่ะ เดี๋ยวเราตีมังกรกันไหมคะ carry ข้างบนกดมังกรเลยนะคะ เอาหมดนะคะ เราตี dark ก่อน ไปค่ะ แวนเอา carry ได้เข้าเลยนะคะ เดี๋ยวหนูจ๋าวิ่งไปนะ เอาค่ะ สวยค่ะ ขอ blue เขาด้วยได้ไหมคะ มาลิงมาเร็ว ชึบ นี่นะคะ คิกซี่เอาให้ยังไงคะหนูจ๋าเองนะศักดิ์ศรีความเป็น mage <laughs> ลิงเอาให้หน่อย ทุกคนช่วยตี blue ให้หน่อยนะ Let me get a buff นะ เออ ไม่ได้เหรอ เพื่อนบอกถอยก่อนปะอ่ะไม่เอาหนูจ๋าอยากได้ เอ้ยต้องถอยแล้วค่ะ เออถอยนะเพื่อนนะ เอ้ยเขาเข้ามาแล้ว เออหนูจ๋า <laughs> ลิงว่าไงคะ อ่ะก็คุณหลานนะคะ เรียกใครว่าคุณแม่นั่นเองอ่ะ <laughs> ครับ ไปๆนะคะดุเดือดกันตั้งแต่3 นาทีแรกเลยอะ อยากชนะกันทุกคนนั่นเองนะ ก็เป็นเกมที่แบบว่า 5 vs 5 นะคะ ก็ทีมนู้น 5 เรา 5 นั่นเองนะ ก็บางเกมก็ตลก บางเกมก็ไม่ตลกนะคะ เอ้ย เอาวะล่ะคะเดี๋ยวหนูจะเอาให้ดูได้ไหม เออ เอาวะคะ บอกแล้วนะคะว่าใจถึงนะ เรามาเล่นเกมผ่อนคลายนะคะ แต่ก็เอาจริงเอาจังบ้าง ไม่ได้โยนนะ เอ้ย กลับไม่ได้นะคะ ต้องขออนุญาตไปช่วย carry ก่อนนะ เลือดน้อยพร้อมเข้า ไป มาค่ะ เฮ้ย เทลกลับมาไหม อ๋อ เทลบอกว่า mana หมดนะ เดี๋ยวมา ได้ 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 ได้ค่ะ ยินดีเลยนะคะ หนูจ๋าไม่มีตี้ประจำตัวเลยอ่ะ พอดีว่าหนูจ๋าไปทำงานมาแล้วกลับมาอีกทีตี้หนูจ๋าหายไปนะ มาค่ะ เรามาเป็นสิ่งดีๆให้กันนะ My Family 08 ค่ะ ยินดีต้อนรับนะ ขอบคุณเทลนะ เข้าเลนกลางให้หนูจ๋า เฮ้ย เอ้ย จัดการเขา เอ้ย เพื่อน มาทอดอีกแล้วอ่ะ เอาค่ะ แวนสู้ๆ เอ้ย สุดยอดนะคะ ได้มาตัวหนึ่งแรกตัว ขอเสียงปรบมือให้กับแวนหรือว่า carry ของทีมด้วย แล้วตอนนี้ เอ้ย carry เทลเราเรียกเป็น carry ก็แล้วกันนะ เอาเป็นว่าเทลไม่ต้องออกหิน support ก็ได้นะคะ ออก damage ล้วนไปเลยนะคะขอร้องกันไว้ตรงนี้นะ เดี๋ยวหนูจะไป help เองค่ะ เพื่อที่จะให้เทลเขามีของเต็มๆนะคะ เพราะว่า ไปดูได้นะคะ หนูจ๋าลงไว้นะคะ มีตาหนึ่งค่ะ มีคนเล่นเทวนัทคิวไป 21 ตัวเลยนะ บอกเลยนะ เก่งจริงนะ ไปค่ะ ถ้าเทวนัทยืนได้ ทุกคนยืนได้นะ เดี๋ยวดูจ๋าเป็น support แต่ไม่ออกของเหมือนกันนะ เอาค่ะ เฮ้ย นี่ carry เขาจัดการ จัดการ จัดการ ก็คุณซันเซ็ตซีโร่อาบน้ำทานข้าวเรียบร้อยแล้วนะคะ เดี๋ยวไอมาอัพเรียลลิตี้ให้ดูนะว่า ทำอะไรไปบ้างนะคะ มา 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 <laughs> ทุกคน support ของเขาวิ่งมาแล้วนะ เดี๋ยวลิงเข้าไปเติมอยู่นะคะ เดี๋ยวหนูจะเคลียร์เลนกลางแป๊บเดียวนะคะ ไปค่ะ ตัวจริงเสียงจริงอยู่กับทุกท่านในเกมนี้เลยนะคะ ประกาศตัวเป็นสาธารณชนเรียบร้อยแล้วเนื่องจากความไม่ปลอดภัยในชีวิตนั่นเองนะเอาค่ะยินดีต้อนรับหนูจ๋าด้วยนะคะ ถ้าเจอหนูจ๋าตัวจริงอย่าเพิ่งวิ่งเข้ามาใกล้นะหนูจ๋าตื่นคนมากๆเลยเอ้ยเดี๋ยวไอขยับไปดูเลนล่างก่อนนะคะ เสียป้อมไม่เป็นไรนะคะ I love hero หรือว่าเพื่อนในทีมมากกว่านั่นเองนะ เกมหน้าเรามีโอกาสชนะได้นะคะ ก็เหมือนแบบเสียตัวอย่าเสียใจอะไรอย่างนี้นะ ทุกท่านนี่นี่นี่เอานะคะ เอ้ย เออตบมือให้มอตอสทีมนู้นนะคะเขากัน carry เขาดีเหลือเกินนะไม่เป็นไรนะคะเทลอนัทเล่นให้เต็มที่นะ เชื่อนะคะว่าทุกคนอยากเล่นตัวที่ทุกคนอยากเล่นนะ ก็ขอเสียงปรบมือให้คนที่มีความเป็นตัวเองด้วยนะ หนูจ๋าก็พยายามเป็นตัวเองทุกทางเลยนะคะ เอ้ยขออนุญาตไปช่วยเทลก่อนที่เลนกลางเขาบุก3นะคะ ไปค่ะ ไอมาแล้วไอชาเหมือนมีอะไรอะน้องหมีนะ เหมือนมี3ตัวนะคะ ที่เลนบนเอาไหมคะ สวยค่ะลิง ไม่ต้องกลัวนะ หนูจ๋ามาแล้ว พร้อมซ้อนค่ะ <laughs> เลือดน้อยพร้อมสู้ สภาพ อ้าวคุณซีบีกับคุณซีเจ ก็ไอมีแต่เด็กผู้ชายนั่นเองนะ ตอนนี้ก็มีแก๊งอนุบาล2นะคะ หรือว่า2ขวบ3ขวบ4ขวบ5ขวบกันเลยทีเดียวนะ <laughs> เอ้ยอย่าให้ ขอเสียงปรบมือให้ยอนด้วยนี่เป็นไนท์ช็อตฝั่งเขานะ เดี๋ยวบอกให้ฝั่งนู้นมาดูตัวเองนะ กล้าทำร้ายไอได้ไง อ่ะว่ากันไปนะคะสำหรับคนเก่งที่เล่น ROV เก่งสำหรับหนูจ๋านะ ก็ต้องฆ่า10ตัวขึ้นไปนะ ว่ายังไงคะ ว่ายังไงคะวันนี้คุณจะไปไหนคะ สวัสดีไอเหรอคะ อ๋อ ขอบคุณครับ ครับ ก็เป็นเด็กดีนะคะ เรื่องของเด็กก็เรื่องของเด็กนะ เรื่องของผู้ใหญ่ก็เรื่องของผู้ใหญ่นั่นเองนะ ใครทำยังไงนะรู้อยู่แก่ใจค่ะ <laughs> เฮ้ย
ตัวเขาเป็นตัวน้ำเงิน ตัวเขาเป็นตัวน้ำเงิน
เข้ามาคุยกันภาษาพี่น้องนั่นเองนะ <laughs> ดูฟังเด็กคุยได้ สไปเดอร์แมนหรือเปล่าน้องถามครับ
ไม่ได้แมน
สไปเดอร์แมนอ๋อ เฮ้ยใครยุ่งกับ carry ของไอ มอตอสอีกแล้วนะทุกคนทำไมเขาอึดถึงเพียงนี้คะ แล้วหนูจะเอาได้ไหมนะ ว่าไง เอา carry เขาค่ะ ทุกท่านเอ้ยอย่าให้เขาทำหนูจ๋า เอ้ย มาเลือดน้อยพร้อมสู้ สภาพนะคะรอแร่รอแร่นะ แต่ขออนุญาตกลับเลนก่อน เอ้ยไม่ได้ไม่ได้ต้องไปเคลียร์ creep ก่อน เอ้ยลิงบอกว่าต้องมาช่วยไหมดูเลือดหนูจ๋าด้วยนะ <laughs> เอ้ย เปิด ulti กันไปเลยนะคะ เพื่อคิว creep นะ เฮ้ย ถ้าโดนเขาคือหนูจะตุย เอ้ย ได้ไหมคะ เออ สู้ๆนะคะ ก็ขอให้ทุกคนนะคะ มีแรงกายแรงใจที่ดีนั่นเองนะ สวัสดีปีใหม่ 2025 กันทุกคนทุกท่านด้วยนะคะ หนูจ๋าทำคลิปสวัสดีปีใหม่ไว้นะ หน้าปกเป็นคิตตี้กับมังกรนั่นเองนะ เป็นเรียลลิตี้ของครอบครัวหนูจ๋านะคะ ฝากด้วยนะ ก็สำหรับแฟนคลับทุกคนนะคะ ก็จะได้รับพรของหนูจ๋าไปด้วยนะ ขอบคุณนะคะ ตอนนี้หนูจ๋าเปิด channel มา 4 เดือน 3 วันค่ะ มีแฟนคลับ100เอ้ย213 ท่านนะคะ ทักทาย FC ทุกคนเลยนะคะ หนูจ๋าเองนะ Cheer me up นะคะ I have real my power นั่นเองนะ ทุกด้านทุกมุมนะคะ ย้อนหลังให้ดูเลย 11 ปีที่แล้วหนูจะเป็นยังไงนะ สำหรับท่านที่รักกันจริงค่ะ EP 232 300 ค่ะ 1015 381 359 ถ้าอย่างกระจากเลขใช่ไหมคะ แต่ตรงนี้เป็น episode นะคะ ก็ฝากติดตามทุก episode เลย เนื่องจากว่า made from my pure heart เลยอะ แล้วก็ channel ของ I made for kids ด้วยนะคะ รบกวนผู้ปกครองทุกท่านสกรีนก่อนที่จะให้เด็กของท่านดูนะ เพราะอยากให้ทุกคนมีติดบ้านไว้ค่ะ หนูจ๋ามีประสบการณ์ทำงานสถาบันการเงินนะคะ แล้วก็เข้าสู่หลักทรัพย์นั่นเองนะ ก่อนจะโยกตัวมาอยู่ตรงนี้เพื่อดูแลเด็กคนหนึ่งนะคะ ก็อยากจะให้เขานะคะ อยู่ในสังคมได้อย่างปลอดภัยนะคะ พื้นที่ของ myfamy08 นะคะคิดดีทำดีนั่นเองนะคะ เป็นคนที่มีสิ่งศักดิ์สิทธิ์คุ้มครองตลอดนะคะ ขอให้ตกน้ำไม่ไหล ไม่ไหลตกไฟไม่ไหม้ด้วยสำหรับพรณพันธ์คำมานะ ก็ขอเสียงกันไปนะคะ ก็รอรายการโหนกระแสหรือว่าทนายอาสาทุกคนทุกท่านเลยนะคะ ขอให้มีจิตใจที่ดีเข้ามาช่วยหรือว่า support มีด้วยนะ เอาค่ะ ตรงนี้ก็ไม่อยากจะพูดเรื่องนี้มากมายนะคะ แต่ว่าก็ทำไงคะ คนเรามันต้องการขอความช่วยเหลือนั่นเองนะ ก็มาอยู่ในเลน ROV เนี่ยก็ขอทางเดินในเกมนะคะ ก็เล่นกันไปนะคะ เพื่อทำหรือว่าพิสูจน์ให้ทุกคนทุกท่านได้รู้นะคะ ว่าหนูจ๋าเป็นคนที่มีพรสวรรค์หรือว่าพรความสามารถนั่นเองนะ ไม่ใช่คนที่ไม่มีสมองนะค่ะ ก็ฝากผลงานไว้กันหมดเลยนะ มากกว่า 1,100 วิดีโอที่ Channel ค่ะ ไปค่ะ เพื่อนไปช่วยซาต้ากันนะ เดี๋ยวแอบในพุ่มไม้สิ เฮ้ย เขามาอีกแล้ว เขามาอีกแล้ว ถอยนะคะ เราไม่ยุ่งกับมอตอสเนี่ย เอ้ย มอตอสเขาแข็งมากเลยอะ เดี๋ยว ตอนนี้ป้อมของเรา เราเน้นยิงป้อมดีกว่าค่ะ เฮ้ย เพื่อน เฮ้ย อย่าทำ อย่าทำ เดี๋ยวนะคะ เฮ้ย แวนคะ เฮ้ย ทุกคนตบมือให้แวนด้วย แวนเข้ามาช่วยหนูจ๋าเองอะ เอายังไงล่ะคะ ก็สู้คนนั่นเองนะคะ <laughs> สภาพ สภาพ แกล้งตายกันไปนะเล่นไม่เก่งขออภัยนะคะ I am streamer นะ Rookie level ค่ะ <laughs> แต่ว่าไอ้อันที่แพ้ก็ลงไว้ อันนั้นที่ชนะก็ลงไว้นะ เนื่องจากว่า
แม่ครับ
ตั้งใจทำทุก episode เลย
อันนี้คลิปยายใช่ปะ
ไม่ใช่ ไม่ใช่ครับ <laughs> ก็มีเรียลลิตี้ของครอบครัวของไอนะ อยู่ใน channel ด้วยนะคะ ถ้ารับชมไม่ได้ก็ข้ามไปนะ ก็พยายามจะบอกทุกคนค่ะว่า my life ของไอเป็นยังไง รวมถึงทุกไลฟ์สไตล์เลยนะคะ เพื่อที่จะยืนยันศักดิ์ศรีลูกผู้หญิงคนนี้นะ แล้วก็ปกป้องเด็กคนนึงไปด้วยค่ะ อันนี้ก็เรียนไว้คร่าวๆนะ เผื่อเวลาเจอคนที่มันจะเข้ากันได้ก็อยากจะบอกนั่นเองนะคะ ถ้าใครดู EP ไหนไม่ได้ก็ข้ามไปนะคะ บาง EP ก็ hardcore เลยนั่นเองนะ ก็เลือกฟังเอาค่ะ แต่รับประกันนะคะ หรือว่ารับรองตรงนี้ว่ามันเป็นเหตุการณ์จริงนะคะ ในชีวิตนะ เลยต้องขยับตัวมาเป็นสาธารณชนแบบไม่ตั้งใจเลยค่ะ เอาค่ะ เดี๋ยวเรา <laughs> พยายามทำบ้านดีกว่า ลิง เอ้ย เอาปะคะ เอาได้แล้ว ตัวหนึ่งนะคะ ก็ยังดีนะ ถอยมาก่อนนะคะ สตาร์บอกว่าพยายามแล้วนะ ไม่เป็นไรนะคะทุกคน ขอบคุณมากเลย อยู่กันเกมนี้เดี๋ยวแก้มือเกมหน้ากันไหมล่ะคะ นะคะ ไม่เคยทิ้งใครนะ แล้วก็ไม่เคยอยากทำร้ายใครนะ แต่ว่าผู้หญิงคนนี้โดนทำร้ายมากแล้วนะ ก็ขอให้ทุกท่านนะคะ มีจิตใจที่ดีอยู่ด้วยกันใน myfamy08 Go All Together ไปเลยค่ะ เอ้ย ใครจะทำหนูจ๋าคะ เอาจริงเปล่าคะ คิกซี่เอาไหมอะคะ บอกก่อนนะคะ ไม่กลัวนะ เฮ้ย เฮ้ย เดี๋ยว เดี๋ยวทุกคน <laughs> คีป ต้องตีคีปก่อนนะคะ เพราะว่าไม่งั้นเดี๋ยวเขาเข้าบ้านเราได้ มอตอสอีกแล้วนั่นเอง อย่าไปสนใจมอตอสนะ เราเข้าตัวบางดีกว่าค่ะ ไปค่ะ ขอบคุณด้วยนะคะ สำหรับคนที่รับยินเสียงของหนูจ๋าตอนนี้ก็ มีทุกคนเลยนะ รับคำขอบคุณของหนูจ๋าไว้นะ ค่ะ ท้ายเกมไม่มีขอบคุณ ไป มอตอส ยังไง เราไปเอาป้อมดีกว่าค่ะ เทลไปกับเราไหมคะ เนื่องจากว่า carry เป็นตัวที่ยิงบ้านได้ดีนั่นเองนะคะ เราต้องขอ creep ของ carry เอาไว้นั่นเองค่ะ เทลบอกว่า เฮ้ย ป้อมบนโดน ไปไปไป หนูจ๋าเอง เดี๋ยวหนูจ๋าขอ blue แล้วกันนะคะ เนื่องจากตรงนี้กลัวเขามาเอานะ มันก็น่าจะเป็น blue team ลิงเอาไหมคะ เดี๋ยวหนูจ๋าเก็บเลยนะ ไปค่ะ ก็ถ้าป่าหนูจ๋าก็ใช้นาตาย่าป่านั่นแหละ นะคะ กดบิงผิดนะ เดี๋ยวขอเอาของก่อนนะคะ เนื่องจากว่าการเงินตามอยู่ประมาณ 4,000 เลยอะ มา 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 เทลค่ะ ชึบ โอ้ยไม่ทันนะ มา มา เดี๋ยวเขาเดินไปกับเทลเลนนี้นะคะ ไปเอาบ้านบนกัน มา ชึบ ชึบ เทลฟาร์มได้ก็ฟาร์มเลยนะคะ เอาเลสไหม เอ้ย เอ้ย เจอนะคะ เอาค่ะ หนูจะสู้นะ ไม่ต้องกลัวค่ะ ไปค่ะไปค่ะ เออ เทลเทลสู้เขา เทลเอ้ย สู้เขานะคะ หนูจ๋าเอง เออ <laughs> ขอบคุณมาก นี่แหละที่เรียกว่าเพื่อนตายนะ เออ ขอเสียงปรบมือให้เทลอนาถด้วยนะ ก็ตรงนี้นะ <laughs> carry ฝั่งนู้น เอ้ย มือปืนเป็นไวโอเลตอะฆ่าไป11ตัวแล้ว <laughs> ขอเสียงปรบมือให้ฝั่งนู้นด้วยนะ เออ รีบๆมาดูตัวท่านนะ <laughs> ฝากช่องด้วยนะคะ อยู่บน YouTube นะคะ ยูทูบเบอร์น้องใหม่นะคะ My Farmy 08นะ ก็ถ้าไม่เชื่อก็กดสลับไปดู YouTube ได้เลยนะคะ เออ ก็จะเห็นหนูจ๋านะ เด็กดำๆตาโตตัวเล็กหรือเปล่า ลองไปดูเอานะคะ มาตาหน้า แก้มือกันใหม่ค่ะ <laughs> ไม่ยอมแพ้ เดี๋ยวมาดูสกอร์กันนะคะ ก็ถือว่าทุกคนทำดีแล้วนั่นเองนะ จบสวยนะคะ ก็ตายแล้วเกิดได้ทันทีนะคะ แจ้งเกิดรัวๆค่ะ KITTYMUCH ค่ะ จาก My Farmy 08 ค่ะ ตบมือให้ทุกท่านเลยนะคะ ขออนุญาตกดไลค์ให้ทุกคนได้ไหมคะ ไปค่ะ ใครอยากจะเล่นต่อกดร่วม Play Again มาเลยนะ ชึบชึบ เริ่มค่ะ <laughs>